อดเยเดอสวรรคเขตพามาเที่ยวแค้มของบริเวณอุปั่นพญานาคที่เพิ่นสางใหม่อากาศแคมของล่มผัดเย็นดีขนาดเลยฝั่งนั้นจะเป็นจังหวัดมุกดาหารประเทศไทยสวัสดีธรานผูชมคลิปนี้เราจะพารีวิวภาพมาเบิงตัวเมืองสวรรณเขต หรือว่าเมืองไกสอนตะกีตะกรอนหันสมัยยังหน่อยเพ่อเดินว่าเมืองคัทธบ,บุรีต่อมาระย่ะหนึง่งเปลี่ยนมาเป็นเมืองไกสอนน,นี่สุวรรณีมาดักอีกแล้วศูนย์ใหญ่ของสวรรณเขตเนาะอยู่แถวลักสีศูนยตัตาก็อยู่นี่คึอกั เขามาหอดตัวเมืองเนาะอันต้นใหม่ก็จะปลูกมาตั้งแต่ถแถวลัก14-15คนละอยู่นี่ก็มีสนามกีฬานี่สนามกีฬาแห่งศาสตร์ลักสีมยนพร้อมนี่ยนต์โอ้ปั๊มน้ำมันมะเห็ดใส่นีเลยปะสีเข่าตัวเร็วแล้ว เขาจะพาขี่รถเลาะตัวเมืองเขาไปบริเวณหอดแถวแคมคองผุหละทำบุสมติดตามไปนำกันไปเบิ่งแถวตลาดเนอะเมือตลาดเสาตลาดสิงคโปร์ตลาดใหญ่ตลาดสวรรค์ไซตลาดเสาเนี่ยมันเวียงจัดเนาะแต่ว่าอยู่สวรรค์เนี่ยเป็นตลาด สวรรค์ไซนี่ก็มีเอเต็กไยเออมีไอเต็กครอบนี่นี่ไอเต็กมาปะเปล้วนกันเนาะเียนอะเปลอะไรเนเบิร์ของเธอมีกิจกรรมมีการแสดงยังปะนี่ก็มีไอเด็กคือกันไหนเวรมีแต่จะเียนอะไรไอเ็นี่สวรรค์ไอเต็ก สวยยังมากนี่กเจ้าก็ลักมากนี่วงเวียนภาคขวัญสวพานี้มีลายวงเวียนอันนี้ก็เป็นวงเวียนภาควัญหลายเยอะนี่มีลายวงเวียนเนาะใหญ่บะงามบ่ใกล้นแถวนี้จะเป็นเขตขเกิสิบเอ็ดแยนสิบเอ็ดแเออมันมีลายแหนะแ่มาเนี่ยสิบเอ็ดสิบ,สบแยเลยฮะ ก็สิเป็นวงเวียนองมังจเจอบ่วงเวียนองมังนี่ตัวองนะนะตัวองตัวมังนะนะเป็นสัตว์เป็นสัตว์ตปลาสัตว์ปลาสงวนเกือกบขับม้มือเลยก็เป็นขีวรถเนี่ยขั้มือ,อามสายมือสายมือเบิ่งคอพี่สายมือโอ้แต่เข่าแน่นขั้วมือ ออกเส้็นะีเนออกเสนีออไปรอเส้นแคบองเนาะคุัวนี้ครับัอเาหอนั่งกินกาแยูันละม,มือนะนเขาเสากปี่หน่อยก็มามอยู่บนเจ้าถ่วมืกี้นี สามเดือนก่อนพ <ไป S 1> ุทันได้เปิดยังบเล้เอาซ้ำแต่ว่ากาแฟเปิดแล้วตอนมากินเคสนี้นะกลางคืนกระจจะขายเขากินสุปซื้อ,อกินสุปก,ก็คือมาเคตนี้แหละนี่มองนี้เลยนี่นี่อยู่นี่เลย สวัสดิเขตเนี่ยก็จะนิยมรถฟอร์ดเด้อ อน,นเาเคเสร็จทางดีนะแถวนี้จะเป็นเดินบานตะก,กี้นี่เดินบานนะเดินนี้ก็จะามั่งทิพละเดินบาน<ม>เห็ดเป็นสวนสาธารณานะแถวนี<ม>้เป็นสวนสาธารณานะแล้วต้องหาปลามาอะอยู่เงินวะ หนึ่งสินลองสัญจรทางเดียวนี่บอลในนี้มาถ่ายหอบอยู่นี่เนาะตอนนี้ก็เป็นสวนสาธารณะคือกันโอ้เส้นเก่าแก่เรื่นี้เส้นนี้เป็นเส้นแคมของติดแคมของเลยฝั่งนั้นก็เป็น จากวัดมุกดาหารประเทศไทยถีปนะทาบักนะนนี่นะนี่นี่นทาบักมาบึงสงเกืือกันลงมานีแล้วเข้ามาจอดมองนี่น้อยหนึ่งเนาะศูนย์บริการกวดการเทคนิก,นกรถยนต์บริษัทสอมแปลงและโดยสารทางบกเก่าแกขนาดั้งแต้ยังหน่อยก็ยังเห็นแหล้วนี่นะ แต่ว่าบริเวณแคมป์ของเนตตะกี้เนาะสมัยสิบกว่าปีก่อนแถวนี้ก็จะเห็ดเป็นหานขายตำขายปิ่งเนาะปิ่งปลาตำหมักทัวตำหมักฮุงมานังกินเขาได้เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแปลงไปละมาเบิงแถวทาดานแคมป์ของสวรรณเขตเนาะโอ้ปริมาณนำ้ำขึ้นสูงอยู่ได้นี่ คนมาสิบเปพร้อมเยโอ้อากาศดีไว้ลมพัดเย็นดีขนาดทั้งนั้นเป็นจังหวัดมุกดหารประเทศไทยโอ้ลมลมลมโอ้โหเขากล่องว่ลมแห้งขนาดเลยน้ำคลองไหลน้ำคลองยิงขึ้นไหล เกือนแพเมืองฝ้าเป็นหานอาหารผอมได้หันนี่วิวดีวิวดีแคมคองเน็่ลพัดจนดีงามเนี่ยนี่เป็นหานอาหารตอนแรกตอนแรกๆเนี่ยคนมาลินมาเที่ยวหลายเนี่ยเป็นตาม,มาลินจะได้หน่อมทายกระเพื่อปะ นี่ยืนหันเลยยืนยืนหันเดี๋ยวเด้อเออมุมนี่งามนึงซสองแวับบางทีก็จะามักไปหลินนะก็คือข้างหนาพุ่นเนาะบนมีหูปั่นพญานาคอะนะโอ้มีต้นไม้ใหญ่ ชื่อได้ว่าตะกี้คือบูริกาต้นไม้ใหญ่เนยปลูกใหม่ป่ะโกกตินเป็ดมันใหญ่หไว้เล้วนี่กกตินเป็ดหนิหรือว,ว่ามีแต่เกา่าเนาะบปรชื่อเขาเลยบนบึงบุญทรงเฮื่องอะไรอยู่นี่นะแถวนี้เลยโอ้เดอะบ,บีกัมมาวะไซสวัดศรลงไปลองซานตัวกันบ่เดอะบ,บีกัมมาเนาะโอ้หนึ่งว่าบบมาลำเขา เอาไปเห็ดยังไันนะผู้บอกเห็ดอะไรพอเซร์ได้เบิ้งอีโฟเฮ็ดแล้วรูเบิ้งเด้อเออได้ได้มันแทบปุ้งเอ้ยเอ็มอีเซรดเลรอเบิ้งเอ็นนีเซ็์เป็นปะมันแทบปุ้งอะพ่อแม่นเออแน่นแหล้มันมีพิงแบบนี้ไปเราจะพาไปจุด ชี้หน้ามองนั่นหันกลางคืนจะมีตลาดกลางคืนรถไทยได้คันนี้คนไทยอรถขามาเทีียวเลยมวนมาพู่มที่อ, <laughs> อันนี้เป็น,นวัดใหญ่เซียร์พุม่มนะบนคล้ายเครืองเลยแถวนี้นั่นนี่<ม>ตะกี้บที้มีเพื่อนได้นี่เป็นเพื่อนมาเลยบนคล้<ม>ายเครือง

เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เนาะบอลมะลินมะเทียวบอลใหม่สวรรครเขต GSM East West Economic Corridor Town Development Project Mekong River อ่าไหนได้ Embankment Project บริเวณแคมป์ของแขวงสวรรค์เขต ในปัจจุบันอันนี้เข้ามาตอนสวยมาหล่อหลินมาหล่อเบ่งบรรยากาศบริเวณแคมของเนาะพะอาทีมงานมาเก็บหมักตาล <c oughs> เอาไ,ไหนไม่หมักตานลน่นะหมักตาลนหมักตานลนโยหมักตานลสุกรนะว,วังมันลนเสเว่นจ้ะมื่อเฮ้ยหอมมันสุก จะเอาไปเห็ดยงวะไปเห็ดขนมกินวะหอมแต่ว่าตัวมันซุกแครมันกันกเนา,า,าก,กับมิ้นเอ้ยเก้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้าเฮ้ยเฮ้ยเ่ยเฮยเฮ้ย้ยอยเ่ไย อย,อยู่ไทยบะสีขาวอันนั้นแมนหูป,ปั่นพระพุทธหูบอยู่ที่ประเทศไทยแ่มไปจากจุดนี้ก็จะเห็นจยู่ทางจอมพูเลยภูเขามานุลมโอ้แนมไปทางฟังไทยกับบานเฮื่อกเกิดขึ้นลาย ตอนช่วยยังเสี่อ่ะบุคอยมีคนมามันห่อนต้องเป็นรแรงๆตอนแรงคนจังมาหลินม,มาเทียวหลายเพื่อนี่นี่นะเพื่อส้ำล้านวะเรือขามฝากโอ้เพื่อขามฝากแม่แหละอยู่นี่เป็นทาดานเนาะจุดนี้เป็นทาดานดานเพื่อตะกี้ล่งดานหน มันเป็นแบบเป็นขี้ดินไปซื้อเนาะแต่เนี้ยก็จะก่อเป็นกันเจือนแบบนี้เลยขึ้นเพื่อจากนี้แล้วนะขึ้นชุดนี้แล้วก็ขามไปพุ่นชุดท่าดานฟังไทยทั้งด้ันถ่นาห<ท>ยหูเ <ตา S 2> ด้อมือ่มนตาไว้หนึ่งสองเจ็คลอน่นหนึ่งมื่นตาไว้หนึ่งสอง แคมของสวรรณเขตเวนตออัน,นตต่างประเทศก็ะจอกมากหล่อหลินอยู่ได้ห่างโบรายเห็นสองคนเพราะว่ามันเป็นตอนสวยในเดนอกอาการหอนหามรถผ่านพา,ายางมาทางพญานาคก่อนสามเดือนก่อนเข้ามาแต่ว่ามาตอนขับเหมือนมาตอนสวย ิึงปริมาม่น้ำคลองร้ายเนาะน้ำคลองขึ้นร้ายเติบอยู่ทางภาคเหนือิึงขึ้นมาแขบแขลงมาหอดสวรันเนือเริ่มกว่างขึ้นแล้วก็หอดปักเซนนะสองท่ากว่างสองท่าเลย หอดแล้วสวรรคเขตอันนี้คือแลนด์มาร์คยูที่บริเวณแคมป์คองกับเป็นปุปปันพญานาคแบบนี้นเลยปีนี้นเนเออครบทีมไม่รู้กันจำขจาเหตุได้ทำบริสวณซึ่งเราได้ทำกระบอกพิงกี้เพื่นบอกว่าหลอดกล่องพญานาคแหละจะได้โศกได้ลาบหลอดเลย เดีด๊นี่ได้โชกได้ลาบคนนะนอ่ะหลอดเลยหลอดเลยหลอดกล่องพญานาคเอาโศกเอาใส่ลูก่อน <laughs> โอ้ได้สัมผัสพญานาคแล้วป่ะบ่เนี่ <laughs> พยพญานาคหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดพญานาคหน่อยเจ็ดอง พญานาคใหญ่หนึ่งฮอดเลเดอร์สวรรค์เขตพามาเที่ยวแค้มของบริเวณอุปปันพญานาคที่เป็นสางใหม่อากาศแค้มของลมพัดเย็นดีขนาดเลยฝั่งนั้นจะเป็นจังหวัดมุกดาหารประเทศไทย ทางนั้นแม่นจังหวัดอย่างพอจังหวัดมุกดาหารเคยไปบ่บอพิงค์กี่บ่เคยไปไทยอยากไป,ไปอยากไปก็เฮ็ดพาสปอร์ตแล้วก็ไป <c oughs> เฮ็ดบ่ปีใดสิได้ไปเนาะปีนี้ปีนี้เฮ็ดยูทูบไว้มันผ่านก่อนแล้มันได้เงินก่อนไหมจังพาไปเที่ยวไปเที่ยวมันต้องใส่เงินเด้ต้องได้เงินยูทูปก่อน เขเรียกหน่อยมาแต่ไซนเนาะันมานางเลินอยู่นี่ปราเทศเทยยงจานวะเป็นไทยเวียง ได้ไ้ขามไปหลินมุกทหารกันิแเมนเป็นสิบปีหลังตะก,กี้ก็ข้ามไปซื้อเครื่องซื้อของตลอดนะหลังจากายหา่ไปอยู่เวียงจันล้ะกับ่มีโอกาสได้ไปเลยบัดนี้อากาศดีขนาด แคมของเวียงจันแคมของเวียงจันวะสันจริงๆแคมของสวรรคเขตแคมของเวียังจันข้อหลืงยงจันแหละแคมของสวรรคเขตลมเย็นดีเนาะลมกบบเบแห้งแบบพอดีเย็นนะนะแดดแดดแต่พอแดดแห้งมันจะมีเมฆต้นไม้ร้ายอะไรแบบ เป็นตลอดกลัวอยู่เวียงจันทร์ป่ะแง่กลัวเลยเพราะว่าง่เพราะอยู่เวียงจันทร์เพราะว่ากรุงเทพขามกับมูทหารเป็นเมืองต่อเมืองเลยเด้แต่ว่าจุดอยู่เวียงจันทร์หันฝั่งนั้นจะเป็นเมืองอยู่แต่ว่าเป็นเขตนอกมาละเมืองแต่แค่อยู่เขตเวียงจันทร์ก็คืออยู่บนขั้วมีตรภาพพี่จดเป็นเมืองเขตเมืองใหญ่แเจ้านะจังหวัดน้องค่าย นั่งเอกห่อนหัวสันไดมาไดมาไหวพายหนาคกอะไรเป็นอะไไดสิได้โศกได้ลาบไลยใช่ไหมบ้านนี้ขอบคอะเดยมีนบอลออกกําลังกายครบเนาะมีคือกันคือยู่เวยียงเลยแต่จะบดานตาหมดเลยทำมาอยู่มาเที่ยวมาหล่อลินแบบสโลไลฟ์ ลินแบบตามใจนะแบบสบายๆนะเนาะบัดได้เฝ้าได้หีบเออหัดกายไหมหมุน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 เลยหัดกาย,ออยตึงอยู่วะมันตึงอยู่วะมันมอนวะโอ้โบัได้แห้งแล้วสัน STB ST Bank ST โอ้เมื่อก่อนไปถ่ายทิพ์อยู่เยงจันนะเห็นคฤหาสน์ลังใหญ่แถววัดไต่นะแล้วก็มีธนาคารเอสทีผู้ที่มาเห็นอีกสาขาหนึ่งอยู่สวรรคเขตเนาะริเวณแคมของเขาว่าเพื่อนลังใหญ่อ่าคฤหาสน์ลังใหญ่เป็นของเจ้าของธนาคารเอสทีตอนน่ะ คิดว่าเป็นพัสคาดบอนะหรือว่าเป็นเพื่อนก็มีเอฟซีคอมเมนต์เข้ามาเนาะจังได้หูเข้ากับปูหูปูมีขอม,ม,นอมลนะว่าไล่คนกับไลห่หูเออมาฮัดกายอยู่นี่จอยก็คักปปนี่เออใช้มันจอย